อีกสักครู่ นะครับ จะมีขบวน รถ สินค้าปูนซีเมนต์ ที่ห้าสองเจ็ด กำลัง จะวิ่ง ผ่านสถานี บุรีรัมย์นะครับผม ตอนนี้ขบวนห้าสองเจ็ดกำลังผ่าน สถานีบุรีรัมย์สิบห้านาฬิกา นะครับผม วันนี้มา ทำเวลาได้ดีมากๆนะครับผม วันนี้ทำขบวนโดย รถจักร CSR เจ็ดศูนย์ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ทำขบวนห้าสองเจ็ดมานะครับผม พี่พขลบีบแตรทักทายนะครับผม ไปแล้วนะครับ ขบวน ห้าสองเจ็ด คาดว่าคงจะไปหลีกกับขบวนสี่สองหก ที่สถานี ห้วยราชนะครับผม